สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนน่ะไปรับของฟรีนะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้นเลย จะเป็นไงนะคะทุกคนไปดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะทุกคนจะเป็นออร่านั่นเอง และชิ้นที่สองนะคะทุกคนก็จะเป็นธงสองอันนะคะ ชิ้นที่สามก็จะเป็นขวดน้ำหอมนะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือแมปที่เราต้องเข้าไปเล่นนั่นเอง เมื่อเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนอ่ะกดคำว่า ยู จี ซี นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเขาเปิดตัว ยู จี ซี มาทั้งหมด สาม ชิ้นแล้ว ซึ่งเราไม่ได้สอนนะคะทุกคน เราเพิ่งมาสอนนะคะ ให้ทุกคนอ่ะเดินตามเรามาตรงนี้ได้เลย โอ้ยติดนะคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นเป็นวงกลมอันนี้นะคะทุกคน ให้ทุกคนอ่ะไปเก็บได้เลย ถ้าทุกคนเก็บนะคะ ไอ้ลูกไฟข้างบนอ่ะ มันก็จะขึ้นนะ ลูกไฟอันนี้แหละค่ะทุกคน ที่จะทำให้เราอ่ะได้แต้มนะคะทุกคน เก็บไปเรื่อยๆเลย ส่วนวิธีการรับก็คือ ทุกคนต้องทำภารกิจรายสัปดาห์นะคะ ให้ผ่านถึงจะสามารถรับของฟรีได้ ภารกิจของสัปดาห์ที่สองแล้วก็สัปดาห์ที่สามนะคะทุกคนมันจะเหมือนกันนะคะ แต่สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะทุกคนมันจะไม่เหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นออร่านะคะ หรือพลังนะคะทุกคนที่เราอ่ะต้องมาซื้อเพื่อให้ quest ผ่านนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นลานขี่รถนะคะ ก็จะขี่แบบนี้เลย แล้วเมื่อทุกคนขี่เสร็จแล้ว ทุกคนก็จะได้แต้มมาด้วยนะคะทุกคน เราไปดู quest ของสัปดาห์ที่หนึ่งกันเลยค่ะ quest ของสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะทุกคนก็คือทำง่ายมากๆเลย จะเป็นการเก็บแต้มนะคะทุกคนทั้งหมด สองแสน แต้ม หรือล็อกอินประจำวันนะคะทุกคนทั้งหมด สอง วัน ส่วนสัปดาห์ที่สองกับสัปดาห์ที่สามนะคะทุกคนมันก็จะเหมือนกันเลย แตกต่างตรงที่ต้องเก็บเปลวไฟนะคะทุกคน ก็คือไอ้วงกลมตรงนี้แหละ ทั้งหมด สามพัน อันแล้วก็ สี่พัน อันนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้ทำการทำภารกิจของสัปดาห์ที่สองเสร็จแล้ว แต่สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะทุกคนเราต้องล็อกอินทั้งหมดสองวัน ก็คือเราต้องมาทำอีกวันหนึ่งคือวันพรุ่งนี้นั่นเอง ทุกคนสามารถแลกของฟรีได้จากคำว่า ยู เค ซี นะคะทุกคน ใช้ทั้งหมด ห้าหมื่น แต้ม แค่นี้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะได้ของฟรีไปแล้วหนึ่งชิ้นค่ะ ส่วนสัปดาห์ที่สามนะคะทุกคน ทำเหมือนสัปดาห์ที่สองเลย แต่แค่เพิ่มปริมาณในการทำเพิ่ม ตอนนี้นะคะทุกคนเราทำภารกิจของสัปดาห์ที่สามเสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ เสร็จหมดแล้ว ให้ทุกคนอ่ะกดคำว่า ยู เค ซี ได้เลย แต่ในรอบนี้นะคะทุกคนเรายังไม่สามารถแลกได้นะคะ เพราะเราต้องรอจนกว่าเขาจะเติมสต็อกนะคะทุกคน เมื่อเวลาหมดลงแล้วเขาเติมสต็อกแล้วนะคะทุกคน ให้กดรับของฟรีได้เลย ใช้ทั้งหมด ห้าหมื่น แต้มนะคะทุกคนเหมือนเดิมเลย แค่นี้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะได้ทั้งหมด สอง ของฟรีแล้ว อีกชิ้นหนึ่งนะคะทุกคน คือทุกคนต้องมาล็อกอินในวันพรุ่งนี้ ถ้าสอนไม่เข้าใจหรือพูดเร็วเกินไป จะต้องขอโทษในณที่นี้ด้วยค่ะ